นาย UNEED ภูมิใจเสนอเจนนิเฟอร์ บอดี้เมื่อสาวสวยตัวท็อปของโรงเรียนกลับถูกชายแปลกหน้าจับตัวของเธอไปเพื่อใช้เรือนร่างเธอนั้นไปทำอะไรบางอย่าง และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มันก็ทำให้ชีวิตของเธอนั้นต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล เรื่องราวนี้หนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดกระดิ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่นิดดี้ซึ่งเธอก็เป็นนางเอกของเรื่องนี้ซึ่งในตอนนี้เองเธอก็ต้องถูกส่งตัวมาขังอยู่ที่ด้านในคุกที่ทุกคนนั้นก็สวมใส่แต่ชุดยูนิฟอร์มสีส้มแถมตัวของเธอในตอนนี้ก็มีนิสัยก้าวร้าวชอบมีเรื่องกับผู้คุมและก็เป็นขาโจประจำคุกแห่งนี้เนื่องจากเหตุการณ์ก่อนที่เธอเจอเธอก็ต้องเจอกับการสูญเสียคนรักและเพื่อนสนิทที่เธอรักไปพร้อมๆกัน ทั้งทั้งที่แท้จริงแล้วนิสัยของนางเอกก่อนหน้านี้มันก็เหมือนกับหนังคนละม้วนเธอก็ไม่ได้เป็นอีคลั่งมาตั้งแต่เกิดและเรื่องทุกอย่างนี้มันก็เกิดขึ้นที่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในย่านชนบทซึ่งในเมืองนี้มันก็ยังมีน้ำตกที่พวกนักวิจัยและก็นักวิทยาศาสตร์จำนวนมากต่างก็แห่มาทำการทดลองเพราะที่น้ำตกแห่งนี้มันก็มีรูที่ทำให้น้ำตกลงไป และมันก็ดูเหมือนกับว่าสิ่งของทดลองที่พวกเขาเทใส่ลงไปนั้นของทุกอย่างมันก็จะจมหายไปไม่ต่างกับหลุมดำที่ถูกกลืนทุกอย่างลงไปในหลุม ก่อนที่เล่าเรื่องราวในอดีตย้อนกลับไปสองเดือนก่อนหน้านี้ก่อนที่ทุกอย่างในเมืองนี้มันจะเลวร้าย ซึ่งทางด้านนางเอกเธอก็มีเพื่อนสนิทอย่างเจนนิเฟอร์ที่เป็นสาวฮอตและก็ร้อนแรงที่สุดในโรงเรียน แถมนางเอกในตอนนั้นเธอก็เป็นแค่เด็กสาวติ๋มๆและก็มีแฟนหนุ่มที่ชื่อว่าชิปซึ่งพวกทั้งสามคนนั้นก็เป็นเพียงแค่วัยรุ่นปกติธรรมดาทั่วไป ซึ่งหลังเลิกเรียนวันนี้เองเจนนิเฟอร์เธอก็ได้พูดชวนนางเอกให้ไปดูมินิคอนเสิร์ตของวงร็อกที่ชื่อว่าโลโชเดอร์เราก็พูดทิ้งท้ายนางเอกนั้นว่ายังไงคืนนี้เธอก็ต้องแต่งตัวให้แซ่บนะ และพอนางเอกกลับมาเปลี่ยนชุดให้กับชิปแฟนหนุ่มของเธอดูชิปเขาก็เลยพูดบอกกับเธอไป ว่าเธอก็ไม่ต้องทำทุกอย่างตามคำขอของเจนนิเฟอร์ก็ได้นะจึงทำให้ทางด้านนางเอกเธอก็เลยโชว์จี้ห้อยคอที่มีตัวอักษร บี เอฟ เอฟ Best Friend Forever ให้กับทางด้านชิปดู ว่าพวกเธอทั้งคู่นั้นก็สนิทและก็เล่นกันมาตั้งแต่วัยเด็กแล้ว และพอพวกเธอทั้งคู่มาถึงที่บาร์ที่เต็มไปด้วยผู้ผู้ชายซึ่งก็แน่นอนล่ะพอเธอเห็นนักร้องนำที่กำลังยืนอยู่บนเวทีเจนนิเฟอร์เธอก็รีบเดินพุ่งตรงไปหาเขาเพื่อหวังจะอ่อยให้ชายคนนี้หลงเสน่ห์เธอ และเท่านั้นยังไม่พอเธอก็ยังออกตัวขอจะเลี้ยงเหล้าให้กับนักร้องนำพวกนี้ก่อนที่เดินกลับไปที่บาร์จึงทำให้ในจังหวะนี้นางเอกเธอก็เลยแอบได้ยินในสิ่งที่พวกนักดนตรีพวกนี้พูดเมาส์กันว่าเจนนิเฟอร์แม่สาวไฟหน้าใหญ่คนนั้นเธอก็น่าจะ virgin น่าจะยังบริสุทธิ์อยู่เป็นแน่ซึ่งพอได้ยินแบบนี้นางเอกเธอก็เลยรีบเดินตรงเข้ามาพร้อมกับพูดบอกกับนักร้องนำคนนี้ไป ว่าผู้หญิงที่พวกนายกำลังเมาส์กันอยู่นั้นเธอก็เป็นเพื่อนสนิทของฉันและใช่เธอก็ยัง virgin อยู่ และพอนางเอกเอาเรื่องนี้ไปพูดเล่ากับเจนนิเฟอร์ฟังเธอก็เลยพูดตอบกลับนางเอกไปว่าจะบ้าเหรอขนาดประตูหลังฉันก็ผ่านสงครามมาแล้วก่อนที่เจนนิเฟอร์เธอจะเดินไปที่หน้าเวทีและจ้องมองไปที่นักร้องนำหนุ่มคนนี้อย่างเคลิบเคลิ้มแต่ในขณะเดียวกันนั้นทางด้านนางเอกเธอก็บังเอิญมองไปเห็นเปลวไฟ ที่กำลังค่อยๆลุกไหม้ และภายในเวลาพริบตาไฟมันก็ไหม้ไปทั่วทั้งลานจึงทำให้ผู้คนที่อยู่ในบาร์แห่งนี้ต่างก็รีบหนีตายกันอย่างไม่คิดชีวิตและพอนางเอกตั้งสติได้เธอก็รีบพาเจนนิเฟอร์ปีนหนีออกไปจากช่องหน้าต่างภายในห้องน้ำและพอพวกเธอรอดออกมาได้เจ้าหนุ่มขาล็อกที่เป็นนักร้องนำเขาก็เดินเข้ามาพร้อมกับพูดบอกเจนนิเฟอร์ว่าเธอก็ยังช็อกอยู่ใช่ไหมงั้นฉันก็คิดว่าเธอก็ต้องไปขึ้นรถตู้ของฉันและเดี๋ยวฉันกับเพื่อนๆจะช่วยทำให้เธอนั้นดีขึ้นเองซึ่งพอได้ยินแบบนี้เจนนิเฟอร์เธอก็เลยตอบตกลงและทิ้งนางเอกเอาไว้แบบหน้าตาเฉย ซึ่งถึงแม้ว่านางเอกเธอจะพยายามพูดห้ามพยายามพูดเตือนเจนนิเฟอร์ยังไงเธอก็ไม่ยอมฟังและพอเธอกลับมาถึงที่บ้านเธอก็เลยรีบโทรเล่าเรื่องนี้ให้กับทางด้านชิปฟังเกี่ยวกับเหตุการณ์ไฟไหม้ที่บาร์และการที่เจนนิเฟอร์ก็ขึ้นรถตู้ไปกับคนแปลกหน้านั้นทางด้านชิปเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะเขาคิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของเจนนิเฟอร์ที่เธอนั้นก็เที่ยวไล่อ่อยผู้ชายไปทั่ว และหลังจากวางสาย ทางด้านนางเอกเธอก็ได้ยินเสียงคนกดกริ่งที่หน้าบ้านและพอเธอไม่เห็นใครยืนอยู่ที่หน้าบ้านเธอก็เลยรีบเข้ามาดูที่ด้านในก่อนที่เธอนั้นจะเจอกับเจนนิเฟอร์ที่สภาพเนื้อตัวของเธอในตอนนี้นั้นมันก็ดูไม่ได้และก็เต็มไปด้วยเลือดและเท่านั้นยังไม่พอเธอก็ยังอ้วกพุ่งเป็นน้ำสีดำที่เป็นเหมือนกับเข็มแหลมโผล่แทงออกมาจากพื้นก่อนที่เธอนั้นจะพยายามกัดคอของนางเอกแต่ทันทีที่เจนนิเฟอร์เห็นสร้อยคอที่มีสัญลักษณ์ บี เอฟ เอฟ เธอก็ถึงกับหยุดชะงักและรีบหนีออกไปจากบ้านของนางเอกทันที และภาพก็ตัดไปที่เช้าวันต่อมาพอนางเอกเจอกับเจนนิเฟอร์ที่โรงเรียนโดยท่าทีที่ร่าเริงและก็สดใส เธอก็เลยช็อกหนักก่อนที่เธอจะพูดถามกับเจนนิเฟอร์ไปว่าเธอจำเรื่องที่เกิดขึ้นที่บ้านของฉันไม่ได้หรอก่อนที่เจนนิเฟอร์จะพูดตอบกลับนางเอกไปว่าฉันก็คิดว่าเธอก็น่าจะหลอนแล้วก็คิดมากไปเองมากกว่านะ แต่ทางฝั่งของนางเอกเธอก็รู้สึกมั่นใจเพราะเมื่อคืนนี้เธอก็เป็นคนนั่งเช็ดคราบอ้วกและก็คราบเลือดของเพื่อนของเธอนั้นทั้งคืน ก่อนที่ทางด้านอาจารย์จะเดินเข้ามาพูดบอกเรื่องความสูญเสียในเหตุไฟไหม้เมื่อคืนนี้ว่ามันก็มีเพื่อนๆนักเรียนรวมถึงอาจารย์และผู้ปกครองของโรงเรียนนี้ต่างก็ต้องมาตายจากไปในเหตุการณ์ไฟไหม้และในขณะที่ทุกคนก็กำลังโศกเศร้าร้องไห้ฟูมฟายกันยกใหญ่แต่มันก็ดูเหมือนกับว่ามันจะมีเพียงเจนนิเฟอร์คนเดียวเท่านั้นที่เธอนั้นก็ยังคงยิ้มออกและหลังเลิกเรียนในวันเดียวกันนี้เอง ในขณะที่โจนัสเขาก็กำลังยืนโศกเศร้าอยู่ที่กลางสนามกีฬาพอเห็นแบบนี้เจนนิเฟอร์เธอก็เลยเดินเข้ามาปลอบใจเราก็เอามือของโจนัสให้จับไปที่ไฟหน้าของเธอว่าตัวของเธอก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นกัน ก่อนที่เธอจะพาโจนัสไปหาที่เงียบเพื่อคุยกันที่ด้านในป่าหลังโรงเรียนและทันทีที่เธอถอดเสื้อผ้าออกในจังหวะที่โจนัสเขาก็กำลังเคลิ้มทางด้านเจนนิเฟอร์เธอก็พุ่งเข้ามากัดเขาพร้อมกับจัดการปิดจ็อบร่างของโจนัสจนอิ่มสบายท้องก่อนที่ลงไปว่ายน้ำในทะเลสาบเพื่อทำการล้างกลิ่นคาวเลือดออกเพื่อเตรียมจะออกล่าหาเหยื่อรายต่อไปและในคืนเดียวกันนี้เองทางฝั่งของเจนนิเฟอร์หลังที่เธอกลับมาที่บ้านและทำเหมือนไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น เธอก็ได้โทรหานางเอกก่อนที่พูดบอกกับนางเอกไปว่าตอนนี้เธอรู้สึกสดชื่นและก็รู้สึกเต่งตึงมากและในขณะเดียวกันนั้นทางด้านชิปแฟนหนุ่มของเธอเขาก็โทรเข้ามาเป็นสายซ้อนพร้อมกับพูดขอร้องให้นางเอกมาหาเขาที่บ้านก่อนที่พูดเล่าให้กับนางเอกฟังว่าโจนัสเพื่อนของพวกเรานั้นเขาก็โดนกัดกินเครื่องในจนตายที่ด้านในป่าหลังโรงเรียน และภาพก็ตัดไปที่เช้าวันต่อมานางเอกเธอก็พูดถามกับเจนนิเฟอร์ ว่าทำไมวันนี้เธอถึงดูโทรมจังก่อนที่ทางด้านคอลินเขาจะเดินเข้ามาทักพร้อมกับพูดชวนนัดเดทกับเธอแต่ตอนแรกเจนนิเฟอร์เธอก็พูดตอบปฏิเสธไปแต่ทันทีที่นางเอกพูดบอกกับเพื่อนสนิทของเธอว่าคอลินนั้นเขาก็น่ารักและก็เป็นคนดีนะเธอก็ควรจะให้โอกาสเขาบ้างซึ่งพอได้ยินแบบนี้จึงทำให้เจนนิเฟอร์เธอก็เลยพูดบอกกับคอลินไปว่างั้นคืนนี้นายก็มาดูหนังที่บ้านของฉันสิและเดี๋ยวฉันจะทำการส่งที่อยู่ให้ไปใน message ของมือถือนายซึ่งในขณะเดียวกันนั้นเองชิปเขาก็เดินเข้ามาหานางเอกพร้อมกับพูดบอกกับนางเอกไปว่าฉันก็เพิ่งซื้อลูกโป่งสวรรค์สีสันสดใสยี่ห้อคิงเทคสุดฮิตมาพร้อมกับพูดชวนให้นางเอกนั้นไปที่บ้านของเขาหลังเลิกเรียนวันนี้เพื่อทำการจัดแมตช์กระชับมิตรบนเตียงนอนของเขา และพอตกดึกทันทีที่พวกเขาทั้งคู่ได้นั่งชิดกันบนเตียงนอนทั้งชิปและก็นางเอกก็เลยใช้ช่วงเวลานี้ค่อยๆทำการตัดริบบิ้นถอดเสื้อผ้าของตัวเองออกทีละชิ้นและในขณะเดียวกันนั้นเองทางฝั่งของคอลินที่เขาก็ขับรถมาตามตำแหน่งที่เจนนิเฟอร์ส่งให้แต่มันก็ดูเหมือนกับว่าที่อยู่ที่เธอส่งมาให้นั้นมันก็ดูเหมือนกับบ้านที่อยู่ในโครงการร้างแต่ด้วยความที่เขาก็กำลังหิวและก็อยากกินตับสาวฮอตอย่างด้านเจนนิเฟอร์ จึงทำให้เขาก็กระเฮี้ยนกระหือรือที่จะขึ้นไปดูที่ด้านบนก่อนที่เขาก็จะได้เจอกับเจนนิเฟอร์ที่เดินตรงเข้ามาพร้อมกับถอดเสื้อผ้าออกและทำการจัดการปิดจ็อบคอลินให้เป็นมื้อค่ำของเธอในค่ำคืนนี้ส่วนตอนนี้ทางฝั่งนางเอกกับชิปซึ่งในขณะที่พวกเขาก็กำลังลองใช้ลูกโป่งสวรรค์กันอยู่นั้นจู่ๆเธอก็เห็นคราบเลือดและก็สัมผัสได้ถึงสิ่งที่เพื่อนรักของเธอทำเธอจึงร้องกรี๊ดออกมาลั่น จึงทำให้ทางฝั่งของชิปเขาก็เลยคิดว่าทางด้านนางเอกเธอก็กำลังคงฟินกับการเล่นกีฬาในร่มอยู่เป็นแน่จึงทำให้ตัวของเขาก็เลยจัดหนักให้เธอแบบไม่ยั้งแหมทำไปได้ และหลังที่เธอเสร็จกิจระหว่างที่นางเอกขับรถกลับมาที่บ้านเธอก็ได้เจอกับเจนนิเฟอร์ที่ปากของเธอนั้นก็เต็มไปด้วยเลือดด้วยความตกใจกลัวเธอจะรีบขับรถกลับมาที่บ้านและพอเธอพบว่าเพื่อนสนิทอย่างเจนนิเฟอร์นั้นเธอก็เข้ามาดักรอนอนรออยู่ที่บนเตียงนอนของเธอพอเห็นแบบนี้เธอก็เลยยิ่งกลัวเพื่อนของเธอหนักมากขึ้นจึงทำให้เจนนิเฟอร์ก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้กับทางด้านนางเอกฟังว่าในคืนที่เธอขึ้นไปที่รถตู้ของพวกนักร้องวงล็อกเธอกลับถูกคนพวกนั้นทำการมัดมือมัดปากเอาไว้เพราะพวกมันก็เป็นพวกลัทธิบูชาซาตาน หวังกะใช้สาว virgin อย่างเธอเป็นเครื่องเซ่นเพื่อหวังให้วงของพวกเขานั้นก็ดังพลุแตกเหมือนกับวงมารูนไฟ ก่อนไอ้นักร้องนำมันจะใช้มีดแทงเจนนิเฟอร์เพื่อใช้เลือดของเธอบูชาซาตานจนตัวของเธอนั้นก็สิ้นใจ เพราะกระทำการโยนมีดเล่มนั้นลงไปในน้ำตกที่มีหลุมดำอยู่ที่ด้านล่างและพอฉันฟื้นตื่นขึ้นมาฉันก็จำอะไรไม่ได้และพอรู้สึกตัวอีกทีฉันก็มาอยู่ที่บ้านของเธอแล้วและเจนนิเฟอร์ก็ยังพูดบอกอีกวันหลังที่เธอกลับออกไปจากบ้านของนางเอกแล้วเธอก็ได้เจอกับอามินนักเรียนแลกเปลี่ยนชาวอินเดียก่อนที่จัดการกระซวกเขาจนตายเป็นในที่สุดและทุกครั้งที่ฉันอิ่มร่างกายของฉันมันก็จะแข็งแรงและก็เปล่งปลั่งเหมือนกับที่เธอเห็น ก่อนที่เจนนิเฟอร์จะทำการโชว์บางอย่างให้กับนางเอกดูว่าถึงร่างกายของฉันจะเป็นบาดแผล แต่แผลในร่างกายของฉันมันก็สามารถสมานหายกลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็วซึ่งรู้แบบนี้เช้าวันต่อมานางเอกเธอก็เลยเริ่มไปหาข้อมูลเกี่ยวกับศาสตร์มืดของผู้ซาตานก่อนที่เอาเรื่องนี้มาพูดเล่ากับชิปฟังว่าการบูชาซาตานนั้นก็ต้องทำโดยการใช้สาวบริสุทธิ์และถ้าหากไม่บริสุทธิ์แล้วล่ะก็คนคนนั้นเธอก็จะถูกซาตานเข้าสิงและต้องทำการกินเลือดกินเนื้อของมนุษย์เพื่อให้มีชีวิตรอดอยู่ต่อไป และวิธีเดียวที่สามารถจัดการปิดจ็อบซาตานได้นั่นคือการแทงไปที่หัวใจของมัน ซึ่งมันก็แน่นอนล่ะที่ชิปเขาจะไม่เชื่อในสิ่งที่นางเอกพูดเล่าให้ฟัง แถมเขาก็ยังพูดช่วยนางเอกนั้นแต่งตัวสวยๆเพื่อไปร่วมงานเต้นรำในค่ำคืนนี้ซึ่งพอได้ยินแบบนี้นางเอกเธอก็เลยพูดห้ามเขาพร้อมกับสั่งให้ชิปนั้นหลบอยู่แต่ภายในบ้านห้ามออกไปไหนทั้งนั้น เพราะในงานเต้นรำในค่ำคืนนี้มันก็น่าจะเป็นอาหารค่ำมื้อดีให้กับทางด้านเจนนิเฟอร์ ก่อนที่คืนนี้นางเอกเธอแต่งตัวสวยเพื่อพยายามเข้ามาในงานเพื่อตามหาตัวเจนนิเฟอร์ ส่วนตอนนี้ทางด้านชิปที่เขาก็ไม่เชื่อในสิ่งที่นางเอกพูดบอก เขาก็เลยแต่งตัวพร้อมกับออกมาจากบ้านเพื่อหวังจะเดินมางานเต้นรำทันใดนั้นเขาก็ได้เจอกับเจนนิเฟอร์ก่อนที่เธอจะพยายามพูดปั่นหัว ว่านางเอกเธอก็แอบคบชู้คบซ้อนและก็ไม่บริสุทธิ์เหมือนกับที่นายคิดและพอชิปเริ่มสับสน เธอก็เริ่มจู่โจมโดยใช้เนื้อแนบเนื้อและชักชวนให้ชิปนั้นไปในสถานที่ที่ลับตาผู้คน และพอนางเอกสัมผัสได้ถึงบางอย่างเธอจะรีบวิ่งออกมาจากงานเพื่อออกไปตามหาชิปแต่พอเธอมาถึงเธอก็พบว่าตอนนี้เพื่อนรักของเธอก็กำลังกัดคอชายที่เธอรักจึงทำให้นางเอกเลยรีบกระโดดลงไปช่วย ก่อนที่ทางด้านชิปจะใช้แรงฮึกสุดท้ายของเขาใช้เหล็กแหลมที่อยู่บริเวณแถวนั้นแทงเข้าไปที่กลางท้องของเจนนิเฟอร์ แต่ถึงแม้ว่าเจนนิเฟอร์จะกระโดดหนีหายออกไปแล้วแต่ท้ายที่สุดแล้วชิปเขาก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว จนตายไปในที่สุด และหลังจากนั้นทางฝั่งของนางเอกที่เธอก็สุดแสนจะทนเธอก็เลยตัดสินใจที่บุกเข้าไปในห้องนอนของเจนนิเฟอร์ที่ตอนนี้เธอก็กำลังเตรียมการและก็กำลังคิดว่าจัดการกินใครเป็นรายต่อไปดีและในขณะที่ทั้งสองสาวเปิดศึกบู๊ต่อสู้กันอยู่นั้นทางฝั่งนางเอกเธอก็ถูกเจนนิเฟอร์กัดแขนไปหนึ่งที จึงทำให้นางเอกจำเป็นต้องกระชากสร้อยที่มีสัญลักษณ์ บี เอฟ เอฟ เพื่อทำการตัดสัมพันธ์เพื่อนออกจากคอของเจนนิเฟอร์จึงทำให้เจนนิเฟอร์นั้นเธอก็เลยยอมที่จะปล่อยให้นางเอกใช้มีดปักเข้าไปที่กลางหัวใจของเธอเพื่อจบเรื่องทุกอย่างนี้ซะ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันก็เลยทำให้นางเอกเธอก็เลยต้องติดคุก แต่ผลของการที่เธอนั้นถูกซาตานกัดและก็ยังมีชีวิตอยู่มันก็เลยส่งผลให้เธอได้พลังของซาตานตัวนั้นมาและหลังที่เธอถูกขังเดี่ยว จึงทำให้นางเอกเธอก็ตัดสินใจ ใช้พลังของเธอทำการแหกคุกออกมา และพอเธอบังเอิญได้เจอมีดเล่มเดียวกัน ที่ใช้ฆ่าเพื่อนของเธอ จึงทำให้เธอนั้นก็ตัดสินใจ ที่คิดจะไปล้างบางพวกนักร้องร็อก ที่กำลังออกทัวร์กันอย่างมีความสุข โดยการฆ่าปิดจ็อบพวกเขาทุกคน เพื่อทำการแก้แค้น ในสิ่งที่เธอนั้นต้องสูญเสียไป และเรื่องราวของเจนนิเฟอร์บอดี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังแนวนี้ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ